ปุจฉา
วิสัชนา
ทำบุญกับทำทานต่างกันยังไงครับ
บุญเนี่ยมันเป็นผล ทานเนี่ยมันเป็นกิริยา ทานนั่นเป็นกิริยาเพราะฉะนั้น ใน มหา ผลสูตรเนี่ย พระพุทธเจ้าทรงตรัส บุญ กิริยา วัตถุ บุญเกิดจากกิริยา แล้วก็วัตถุประกอบ เนี่ย เรียกว่ามหาผลสูตร มีอะไรบ้างอ่ะก็เริ่มต้นจากทานการให้การบริจาค ทานก็คือกิริยากับวัตถุ แล้วผลของกิริยาและวัตถุอันสมบูรณ์นั้นน่ะส่งให้เกิดบุญ จบ
สาธุครับ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้นไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม